แอบแบบ GoPro เหรอน้องช้าง ที่มันเป็นเครื่องเล็กๆ อุ้ยจอมันเล็กมาก นั้นพี่ก็ใช้ไม่เป็น รู้สึกเรือบินลำนั้นบ่ายหน้ามาทางนี้แล้ว อ้าว โป๊ะสีเหลืองเปลือกกล้วยมาอีกแล้ว โป๊ะลำนี้นี่มาที่พี่ลงมานี่คือเที่ยวที่2 เข้ามารับผู้โดยสารตรงนี้แล้วเข้าไปนู่นนะ ตรงฮัดสัน ใกล้ๆป้าเขียวเทพีเสรีภาพนะนั่นน่ะ แล้วเข้ามาอีกแล้ว มันจะใช่โป๊ะด่วนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งบอกว่ามันจะมีโป๊ะด่วน เนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาจะรักกันจริงๆนะ ดูสิเขาแก่แล้วนะ แต่เขาก็เห็นไหมเขาแก่แล้วนะ เขาไปนั่นไปนี่ด้วยกัน อย่างเมื่อวันก่อนค่ะ ที่ไปเดินป่าเห็ดน่ะ ฝรั่งแก่แล้วนะ ยืนมารอซื้อไอติม น้องช้างเชื่อไหม เขาโอบกอดไหล่กันน่ะ นั่นเรือบินขึ้นแล้ว ดีแล้วล่ะ จอมันเริ่มมืดแล้ว แสดงว่าแบตจะหมดนี่ไง โอ้แบตอย่าเพิ่งหมดนะ จอมันมืดแล้ว ให้เรือบินผ่านไปก่อนนะ อย่าเพิ่งหมด นั่นไง ได้เห็นจริงๆ เขาไปรับผู้โดยสารที่บรุกลินจริงๆด้วย ผ่านองค์การสหประชาชาติ นู่นไปตรงจุดเดิม นู่นเขาไปแล้ว ไปนู่นแล้ว ลับตาแล้ว เออ ไอ้ลำที่รับผู้โดยสารไปอ่ะ นานนะป่านนี้ยังไม่วกกลับมาเลยสองลำ สองลำ เมื่อกี้ถ้าเป็นวิดีโอไม่เป็นไรวันหลังมานั่งถ่ายวิดีโอตรงนี้ได้ พี่จะมานั่งทำคลิปตรงนี้ว่าเวลาประมาณพี่จะนั่งทำคลิปสัก 20 นาที 20 นาทีเนี่ยจะมีเรือบินขึ้นลงกี่ลำ ขอบใจมากจ้ะน้องช้าง วันนี้ทำอะไรกินเนาะตอนเย็น ทำอะไรกินตอนเย็นน้องช้าง ตอนเนี้ยพี่อยากกินต้มจืดวุ้นเส้น แล้วก็ใส่ดอกไม้จีนด้วยนะ เมื่อก่อนเนี่ยยังกินหมูก็ยังใส่หมูสับทำเป็นก้อนๆน่ะ พี่สาวทำให้กินอร่อยมาก แล้วพี่ก็ทำเป็น แล้วก็ใส่ดอกไม้จีนด้วย ขมวดขมวดดอกไม้จีนนะใส่ในต้มจืดวุ้นเส้นอร่อยจริงๆ น้องช้างไปอาบน้ำเถอะขอบใจมากๆ โอ้โห ฟ้า เรือบินคง เชื่อสิพอปิดไลฟ์ปุ๊บเรือบินสองลำนั้นจะลง ช่วงเรือบินลงนั้นก็น่าดูมากบื้นลงตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆค่อยๆแล่นบนผิวน้ำค่ะ ก็จะมองเห็นผู้โดยสารที่นั่งอยู่นั้นเขาก็คงมองเห็นเรา ขอบใจมากจ้ะน้องช้าง ขอบคุณพี่หญิงนะคะ ขอบใจบ่าวแค่หลายๆ แล้วก็ขอบใจน้องช้าง พี่ก็จะปิดไลฟ์และพาเจ้าตัวเนี้ยค่ะไปอาบน้ำ ปิดไลฟ์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ ปิดไลฟ์แล้วข้าวต้มเครื่องหมูข้าวต้มเครื่องเนี่ยพี่ชอบปรุงเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำมายังไงก็จะกินอย่างนั้น เพราะพี่นึกว่าก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นที่ปรุงรสได้ ที่ไหนได้อะข้าวต้มอะเราสามารถที่จะปรุงได้ พี่ก็เลยรู้บอกอ๋อข้าวต้มเราสามารถที่จะปรุงได้ ไม่ใช่ว่ากินจืดๆพี่ชอบใส่พริกดองลงไปในข้าวต้ม แล้วเติมน้ำตาลด้วยนะ ปรุงเหมือนปรุงก๋วยเตี๋ยวโหอร่อยมาก แล้วก็อร่อยมากๆ ขอบใจจ้ะน้องช้าง ขอบใจจริง ๆ พี่ปิดไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ